คุณสวัสดีครับ เคสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ อ่าวันนี้เรามาที่ไหนกัน เออเข้าใจที่ข้ามพูดไหมครับ ครับเรามาที่ไหน เออใช่ไหมนี่ นี่ วันนี้เรามาที่วัดดอนขนากครับ นี่เราไปแลกข้างในกันนะครับ ฮะ เออ อ่าไปเดี๋ยวเราไปแลกกันครับว่าวันนี้ ไอ้ซ้ำซ้ำเก๋อเขาจะไปไหนกันนะครับซ้ำเก๋อ พี่น้องซ้ำเก๋อ นี่ นี่มีตัวตุ๊กตาด้วย
ฟองยักษ์
อืม นี่ครับผานอนครับสวยจังเลยครับทีนี้
ฟองยักษ์
เข้าไปได้เปล่า
ก็ได้
เออพอไม่ได้เอาแม่มาด้วยเนี่ย
จับไม่ได้จับเลยคนเดียวอ่ะ ไม่มีดอกไม้ด้วย
นี่แบ็คแบดแบ็คแมน
ไป
นี่เดี๋ยวคุณต้องเอาถุงมาไหว้เลยนะ อ่า อ่า อ๋อ แต่ที่ข้างในมีอะไรครับไปข้ามเข้าไป ข้ามไม่กล้าเข้าข้ามเข้าเลยพี่เข้มเข้าแล้วไป อ๋อนี่มีรูปวาดครับ นี่ นี่ภาพวาดมาคารีพ้นครับ นี่ นี่ตรงนี้เป็นร้านอาหารนี่ ไปข้ามเลย
ตรงนั้นไม่จอดทางหลุมฟองได้ด้วย น้ำลึกนะเนี่ย
ฮะ
น้ำลึกเหรอ
โดดปะล่ะ ฮะ
ตั้ง
อะไรเกมจะวิ่งไปถึงไหนล่ะหนุ่ย ข้ามอย่าแค่วิ่งอะพอไม่ทัน อะไร ชี้อะไร ฮะ
คุณอยากเข้าไปในประกอบ
<laughs> ก็เดี๋ยวไปตรงนั้นก่อนไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้า อะไร คืออะไรครับ เออที่บูก็มีเหตุผลหน่อยเออ นี่นี่นี่เราถึงแล้วนี่นี่ครับนี่ นี่นี่ครับ
แม่งั้นหนูขอเข้าไปนั่งในฟักทองคนเดียวได้ไหม
<laughs> นี่ เอาหมวกรถอะทำไงเก็บเลย เก็บดิ เก็บเองก็ไม่ได้ เรื่องเยอะจริงๆ
โอ้หนูร้อนแล้วเนี่ย
อือหือ
หนูก็ใส่หมวก
เออหนูก็ใส่หมวกสิ นี่ นี่ครับเข้ามาไหว้ข้อพร
มันในน้ำเย็น
กันครับ เอาลงไปเลยไปเออเอาไปหนุ่ย อยากลงไปว่ายน้ำเย็นลงไปเลยหนุ่ยว่ายไปนู่นหลอดจอดอยู่นู่นไป ครับลงน้ำปะ อะไร นี่ครับในนี้ก็มี พญานาคอยู่ข้างในนี่นี่เขาทำเป็นเหมือนถ้ำพญานาคครับ นี่ ไป ฮะ
เข้าไปดูลูก เข้าได้ไหม
มีสมบัติด้วยเหรอโอ้โห นี่โหทีนี้น้ำที่น้ำเงินครับ คุณดูดิ คุณแลไหนน้ำดิทีนี้น้ำที่น้ำเงินนะนุ้ย โอ้ยครับนี่ ขออนุญาตถ่ายนะครับนี่ นี่เขาทำเหมือนถ้ำครับนี่ มีอะไรโผล่ปะ เออเขาเขาทำจำลองมันทำจริงๆเลยอ่ะ
หนูกลัวทำมาเลย
หืม วัว วัวหรือกลัวเอาไปไปไป
โอ้ยอะไรนะพี่แดง
นี่โอ้เขาทำสวยจัง นี่เขาทำคดเอ่อหยอกบัวไหว้สวัสดีครับ หืม
ด้วยนะ
ไข่
ใคร ใครต้องมาทำ
ไข่เจียวหรือไข่ดาวอ่ะ ฮะ
อยู่แล้ววะ
ฮะ ไม่คุณไข่ไข่อ่ะไข่เจียวหรือไข่ดาว เอากุญแจไปไข่อ่ะ ไข่ดาวเหรอ ไข่ดาวซื้อน้ำปลาด้วยนะ เอา ไง ตรงนี้จะเป็นพระประจำวันเกิดครับนี่สามซี่เลยเลย เห็นปะ นี่พระพระวันศุกร์ซี่ฟ้า นี่มีวันพุธกลางคืนด้วยที่ทำ เขาทำช่วยดีเออเขาทำตามประจำปีเกิดเลยอ่ะเด้ยซี่ตามวันเกิดเลย อืม ไป
ไปมองหน้ามา มา มีเสืออุ้ย
โอ้เสื้อ จกอะไรเราเสื้อ เออเดี๋ยวเราวนไปนู่นไง เอาว่ายน้ำมาเลยคุณฮะเรือไงเนี่ยเดี๋ยวดูนะเป็นคุณลื่นหัวแตก ข้ามมาข้ามมาพื้ ข้ามมาเราแต่ต้องอุ้มแล้ววะ
แม่หนูอยากเอา
มาได้เต็มแล้ว
เต็มอ่ะ
นายเข้มได้ไหม อ๋อเหมือนกันเลย
ปูเตียว นี่ไม่ใช่ปูเตียว
หืม ทำอะไร แกะอีกแล้วมันไอติม
แก ไอติม
มันไอติมมันไม่ใช่แกะ
ชี หอยชีก
แกะมันอยู่ต้นซัด
หอยชีก
เออ
แก
แกะอีกแล้ว
พอเนื้อพอเนื้อพอเนื้อแล้วบอกพอเนื้อแล้วบอก
พี่คุณเขาเตรียมไหว้เทพเจ้าสไปเดอร์แมนแหละครับนั่นน่ะโน่นนี่ มีหนังสามตัวแน่โห นี่เขาเขาแปลว่าเขาไปแล่นังอะดินี่มานี่ทะลุ multiverse มาเลยอะสไปเดอร์แมนมีสามตัวใช่ไหมคุณ หืม
ไม่ไม่ใจ
เออนี่ตอนนี้ตรงนี้มียักษ์ฮักครับนี่ มีเอานิดนึงมั้ง เออเอาดิ นี่นี่ครับนี่ อะไร เอา เอาสิ เอาครับแรก แรกครับเด็กมากินไอติมกันครับ หนูเห็นไก่เปล่า ข้ามเห็นไก่เปล่า น่ะไก่ใช่ไหม เอาไหม อืมตรงนี้มีร้านอาหารนะครับร้านค้านี่นั่งกินได้เลยอากาศดีครับถ้าตอนเย็นๆนี่มีทั้ง มีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีครัว นี่ ริมน้ำนั่งได้เลยครับนี่ เอาเราเดินมาใส่เราเอาเราเดินมาใส่เรา เอาเราเดินมาใส่เรา ใส่อะไก่อะนี่ไง นุ้ยไม่ต้องกลัวหรอกมันไก่นุ้ยมันไม่ใช่แขนุ้ย ฮะมันเป็นมันเป็นไก่นุ้ย มันไม่มีทางเข้าแขเราได้นุ้ยมันไก่ อืม ฮะนุ้ย ไม่คือไก่นุ้ยไม่เข้าใจมุกพอเลย โผนี้ด้วยนี่โผนี้เผื่อนเข้มนี่
บ้านหนู
นี่ นี่ฟักทองฟักทองครับมีฟักทอง
เต็มเลย
นี่มีรถไฟด้วยนี่
ไม่ได้
อ๋ออันนี้ก็คือเขาบอกให้ไปแบบนี้เหรอ กรุงเทพนครปฐมต่อบุญคาเฟ่วัดดอนขนาบนี่เหรอ <laughs>
ไม่ได้หนาวไม่หนาว
ไปแล่เลย
อุ้ยมะม่วง
หืม เออมะม่วงอ่ะ
มะม่วง เอามา อุ้ยมะม่วงสุกอยู่เต็มเลยอะ นู่นมะม่วงสุกแล้วแต่กำลังจะตาย ไอ้น้อยหน่อยน้ำเย็น ไอ้น้อยหน่อยน้ำใหญ่
อ่าครับเรียบร้อยแล้ววันนี้เรามาที่วัดดอนขนาบครับ มาเดินแหล่เฉยๆนะครับยังไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรมากมายครับ นี่ อ้าวเรียบร้อยแล้วครับถ้างั้นวันนี้มาเที่ยววัดดอนขนาบจบแค่นี้นะ อ้าวคุณสวัสดีครับ คุณสวัสดีครับเคสวัสดีค่ะ
สอง
เคสวัสดีค่ะ
ตัวใหญ่เห็นเปล่า
ครับสวัสดีครับ อ้าวแหล่ปลาแล้วครับอุ้ยนี่มันปลาช็อกเกอร์นี่
ไม่ชอบอื้อ
ปลาช็อกเกอร์
โหหน้ามันมันเคี้ยวๆอ่ะ
อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับ
นู่นลงลงลง ต่อ